ครับ มาเบิ่ง ฝรั่งเฟิ่นหงมี่นะครับ ตัวนี้เป็นส้งยศน้ำนะครับ นะครับ โอ้ลูกนี่โมโหว่า จะขีดนะครับแต่ว่าแก่จัดมากเดี๋ยวผมจะตัดไปชั่งกิโลเบิ่งนะครับหน่อย เฟิ่นหงมี่นะครับตัวนี้เป็นส้งยศน้ำต้นนี้ต้น สองปีกว่าครับต้นใหญ่ๆไม่ผลเยอะมากครับต้นนี้เก็บออกไปก็ยังมีผลติดติดอยู่ต้นตลอดเวลานะครับบ่เคยขาดผลนะครับต้น ดกต่อเนื่อง ครับได้มาแล้ว เฟิ่นหงมี่ยศน้ำหน่วยเบลเลอเลยครับ แต่ว่ามันก็แก่จัดนะ เพราะแก่จัดน้ำหนักอาจจะเบาลง ลูกนี่หนาประมาณสี่ห้าขีดนี่นะครับ คิดว่านะ เดี๋ยวต้องไปชั่งลงอีกที่หนึ่ง ครับ ลองมาสั่งน้ำหนักมันนะครับเฟิ่นหงมี่ยศน้ำลูกนี้ครับ ลูกห้าขีดครับ เพราะว่าลูกเขาเอ่อ แก่จัดบ่ค่อยแน่นบันไดนะครับยกลง ห้าขีดเนื้อจะฟู่ๆนะครับ เฟิ่นหงมี่นะครับ เล็บจากต้นที่เป็นทรงหยดน้ำนะครับต้นอายุสองปีกว่าครับต้นนี้ ดกครับ เบิ้ง ลูกนี้น้ำหนักห้าขีดนะครับสั่งมาแล้วห้าขีดนะครับ เดี๋ยวสิมาพาให้เบิ้งนะครับเนาะ เฟิ่นหงมี่เป็นสายพันธุ์ที่ดกอีหลีครับ ฟังเสียงก่อน นี่ครับ ผลผลโตมากครับ เพราะว่าอ่าลูกค้าส่วนมากอาจจะว่ามัก ผลใหญ่ขนาดนี้นะครับ เพราะว่า มันได้จำนวนผลหน่อยนะครับ ต่อลูกนะครับเขาก็จะมัก ประมาณห้าหกลูกต่อลูกนะครับ แต่ว่าลูกนี้ <laughs> สองลูกโลนะครับเนาะ โอ้ข้างในข้างในแบบแดงเลยครับนี่ นะครับ เฟิ่นหงมี่ชมพูน้ำผึ้งนะครับ อ่าแกกำลังแบบน่ากินครับเพราะว่าแกแบบเต็มที่แล้วครับ นะครับ เบิ่ง texture ของของเนื้อนะครับ เฟิ่นหงมี่หยดน้ำนะครับ อืมหวานใช่ไหมฮะ ผมก็มีอ่า กิ่งพันธุ์อยู่ด้วยครับสำหรับ มีอยู่มาหลายกิ่งครับผู้ใดอยากได้ก็ทักมา ทางข้อความได้นะครับ